สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นกันอีกเช่นเคยกับช่อง YouTube ของ Nun Wadee Channel สำหรับคลิปนี้นุ่นก็มีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ มารีวิวให้ชม ถือว่าเป็นรถยอดฮิตยอดขายดีอันดับต้นๆของบริษัทเพชรยนต์เลยก็ว่าได้ และด้วยกับสีของตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำถือว่าเป็นสีที่หายากมากๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือว่าตามหาอัลติสสีเทาดำอยู่ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับคลิปนี้ และตัวรถที่อยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2017 ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตปกติ ไม่มีล่าช้า ไม่มีแบ็คลิสต์อันนี้ออกรถ0 บาทกันไปเลย ออกได้ทุกอาชีพออกได้จริง อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์อยู่ทั่วประเทศเลยนะคะมาเดี๋ยวนุ่นจะพาเดินดูตั้งแต่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ว่าตัวรถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพเป็นอย่างไรกันบ้าง และสำหรับตัวรถคันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change กระจังหน้าของเขานะคะ จะเป็นโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เลย พร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าโตโยต้าเองนะคะ ถือว่าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์แข็งนะคะ โครงสร้างบอดี้ของเขาค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นอย่างมากเลย มาพร้อมหมายเลขทะเบียน 6 กไก่รอเรือนะคะ 5028 จังหวัดกรุงเทพมหานคร อันนี้ลูกค้าได้หมายเลขทะเบียนไปเลยนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้จะอยู่ที่กันชนด้านล่างของเขานะคะ ที่ออกแบบมาในลักษณะ piano black สีดำแบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ จะได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในชุดโคมไฟ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light ที่เป็นหลอด LED เรียงกัน4ดวงในชุดโคมไฟแบบนี้เลย ถัดมาในส่วนของตัวล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็ก 5 รูจากโตโยต้านะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ของแท้ที่มาจากโรงงานเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทาน รองรับกับน้ำหนักของตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย และในส่วนของตัวยางนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่าทั้ง 4 เส้น เป็นยางสัปดาห์ที่ 9 นะคะ ปี 2020 นะคะ ถือว่าเป็นยางที่ติดอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้นะคะรายละเอียดตัวซุ้มล้อนะคะน็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ และที่ด้านแก้มของตัวรถทั้งสองข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านแก้มนะคะ ซึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยกระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับฝาครอบที่เป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วย ตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีนะคะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปเนาะแล้วก็ตัวกระจกทุกบานนะคะ อยากให้คุณลูกค้าสังเกตที่สัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นตัวยืนยันและบ่งบอกว่ากระจกเดิมแท้จากโรงงาน ไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน แล้วก็จะมีในส่วนของสัญญาณกันขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานด้วยนะคะ ในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆ ที่มือเปิดประตูด้านนอกทั้ง 4 บานเดี๋ยวเราดูภาพรวมด้านข้างของตัวรถคันนี้กัน เห็นไหมคะว่าด้านข้างคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาเนี่ยอยู่ครบเลย สีของตัวรถสีเสมอกันเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อตัวรถมา สีไม่มีการเปลี่ยนสีหรือว่าขับสีแต่อย่างใด เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลย สำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 นะคะ สามารถเติม E20 กับ E85 ได้ด้วยนะคะ ในส่วนของกระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์มติดตั้งตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ภายในตัวรถด้วยนะคะ สำหรับไฟท้ายของเขานะคะ พอเป็นโฉม Minor Change เนี่ย ไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบหลอด LED นะคะ ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมในชุดโคมไฟนะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีการเชื่อมต่อไฟท้ายทั้งสองข้างด้วยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียม ตรงกลางจะเป็นในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักแบรนด์โตโยต้าอยู่ตรงกลาง ด้านขวาจะเป็นรุ่นของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ Corolla Altis และด้านล่างจะเป็นรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ 1.6 ตัว G นั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เวลาเราถอยหลังใกล้คนวัตถุหรือว่าสิ่งของเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการเตือนให้เราระวังแล้วก็ทำการหยุดนั่นเองเดี๋ยวต่อมานุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้ ซึ่งสามารถกดค้างจากกุญแจรีโมทได้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระก็จะเปิดได้ง่ายกว่าเดิมด้วย พอเปิดมานะคะ เราก็จะเห็นว่าภายในของเขาเนี่ยนะคะค่อนข้างกว้างเก็บของได้เยอะเป็นอย่างมากเลยนะคะ Altis ถือว่าเป็นรถเก๋งที่มี body ภายในกว้างมากๆนะคะ ราคาจับต้องได้ด้วย สำหรับด้านล่างพอเปิดมาเราก็จะเจอในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงเป็นอุปกรณ์ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน สำหรับตัวโครงสร้างด้านล่างเองนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเดิมสีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบโครงสร้างเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวก็สีเดิมสีเสมอกันนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องชนหนักจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมอันนี้คือไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ ตัวน็อตสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลย ทุกอย่างอันนี้เป็นโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลย ให้ดูให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่าตัวน็อตเนี่ยสีเดิม ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงนะคะ ซีลยางยังนิ่มยังดีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพวกนี้นะคะ โครงสร้างด้านท้ายเดิมแท้จากโรงงาน แม้กระทั่งขอบยางห้องเก็บสัมภาระเองก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นตัวบ่งบอกได้ด้วยสายตาเลยนะคะ ว่าฝากระโปรงด้านท้ายเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนหรือว่านำไปทำสีมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะสำหรับภายในนะคะ ด้วยของเขาเนี่ยเป็น 1.6 ตัว G ใช่ไหมคะภายในก็จะเป็นแบบสีดำตัดกับสีเบจนะคะนี่ดูที่แผงประตูด้านในก่อนเลย ด้ามจับด้านในนี่จะเป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะ มือเปิดด้านในนี่จะเป็นแบบโครเมียมค่อนข้างแข็งแรง มีในส่วนของตัวล็อกกระจกนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บานเนี่ยปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลย แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่ ด้านล่างจะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำของจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ถัดมาที่ภายในนะคะนี่ อันนี้ช่องแอร์นะคะของเขาพอโฉม minor change เนี่ยจะออกแบบมาที่เป็นในลักษณะทรงกลม มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง แล้วก็ปรับกระจกมองข้างนะคะอันนี้จะเป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ มาดูกันในส่วนของตัวเลขไมล์กันดีกว่าสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ สีเทาดำเลขไมล์อยู่ที่ 101,402 กิโลนะคะ ก็เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริง ๆ นะคะ ไม่ได้เขียวไม่ได้กอไมล์เลย แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะจำนวน 7 ลูกนะคะ ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว ถัดมาในส่วนของตัวคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องเสียง CD นะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM ได้เดิมแท้จากโรงงานเลย ระบบแอร์เป็นแบบอนาล็อกปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลย มีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมด้วยตนเองได้เลยนะคะ สำหรับระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้เป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะขับค่อนข้างง่ายจับได้กระชับมือเลยเนาะมาแล้วก็มาต่อกันในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สีเบจนี้จะเป็นสีที่ดูสะอาดสบายตานะคะ แล้วก็เบาะหนังเนี่ยทำความสะอาดได้ค่อนข้างง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะดึงให้ดูนี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของเม็ดอาร์ตที่ขอบยางประตูนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆอยู่ครบสีของตัวรถสีเดิมนะคะ ย้ำว่าไม่ใช่รถแท็กซี่อย่างแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ มีสาย belt ให้ 3 เส้นนะ ก็แปลว่ารองรับผู้โดยสาร 3 ท่านภายในค่อนข้างกว้างเลย ด้านล่างก็จะมีในส่วนของแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย นั่งได้ค่อนข้างกว้างเหยียดเท้าได้สบายเพดานด้านบนสะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าเป็นขุยเลย สุดท้ายที่จะพาไปดูก็จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,600 ซีซี ตัวเครื่องยนต์เดิมแห้งสนิทไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใด สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษร ในส่วนของน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับน็อตแก้มก็สีเดิมนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คนะคะ สภาพดีสมบูรณ์ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวคานด้านซ้ายเดิมแท้จากโรงงานเลย เม็ดอาร์ตที่อยู่ตามคานพวกนี้ก็อยู่ครบทุกจุดเลย สำหรับคันด้านหน้านะคะ เดิมๆตรงๆเนาะโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานเลยนี่สัญลักษณ์จากโรงงานนะคะแต้มสีต่างๆที่มาจากโรงงานก็อยู่ครบ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวคานฝั่งด้านขวานะคะ สัญลักษณ์พวกนี้ก็อยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ เม็ดอาร์ตที่เบ้าโชว์ฝั่งนี้ สภาพดีสมบูรณ์นะคะน็อตแก้มด้านขวาและน็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวาสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าแบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนนะคะ ที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบเลย และสุดท้ายสติกเกอร์ 3 จุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สี 3 จุดอยู่ครบเลยนะคะ เราการันตีเรื่องโครงสร้างเลยว่าตัวรถเนี่ยจะต้องไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถสีเทาดำคันนี้กับ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G ปี 2017 ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลย ที่เบอร์ 084-004-2099 ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วนุ่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ